ก็ได้บรรยากาศตะเว็นค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ขี้ฟ้าก็เริ่มมืดตื้อๆ มาเนาะ โอ้ ฟ้าช่วงนั้นงามๆ แดงใจวายเลย กะกำลังว่าสิมาขุดไส้เดือนครับพี่น้อง ครับ โอ้ ตะเว็นแดง ไอ้ขี้ฟ้าแดง คล้ายกับฝนสิตก แต่ว่ามื้อนี้กะลมว่อยๆ นะครับเนาะ ทรงคือจั่งฝนสิตก บางทีก็ทรงคือจั่งสิย่างเข้าช่วงฤดูหนาวนี่เนาะครับเนาะ เพราะว่าข้าวก็เริ่มออกรวงออกหยังแล้วเนาะ บรรยากาศยามแลงค่ำๆ ก็ขอกราบสวัสดีเด้อครับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็เตรียมตัวครับว่าจะไปใส่เบ็ดหมายใหม่เนาะ เหยื่อไส้เดือน สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ วันนี้กับผมโก้ บ่าวโก้เนาะ บ่าวโก้คนอีสานนะครับ ลูกหลานถิ่นเมืองอุบลนะครับ คนอำเภอเดชเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเตรียมตัวครับ ว่าสิไปใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนลองเบิ่งนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิไปกับพี่ชายสองคนนะครับเด้อ ก็สิลองไปใส่หมายใหม่เบิ่ง สิเป็นจั่งใดเนาะ ก็มาถ้ารอลุ้นกันนะครับนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมายนะครับ การหาไส้เดือนเนาะครับเนาะ ไส้เดือนหม่องนี้เพิ่นสิอยู่แบบเป็น ช่วงนี้สิเป็นช่วงดินที่บ่ได้ปลูกบ่ได้หยังนะครับ คล้ายๆ ดินสวน พอตกลมๆ เนาะ ดินเพิ่นแห้งมา นี่แหละครับพี่น้อง ไส้เดือนเพิ่นสิย้ายมาอยู่ริมๆ น้ำจั่งซี้เลย นี่นะครับ ช่วงฤดูใกล้จะแล้งเนี่ย มาหาขุดเอาเลยครับเนี่ย ลองขุดให้เบิ่งเด้อ <coughs> นี่ครับเด้อ นี่มันออกมา โตเพิ่น โอ้ย สวย <laughs> ผมเอาทั้งไส้เดือนน้อย ไส้เดือนใหญ่ เพราะว่าผมสิเอาไปใส่เบ็ดน้อยนำนะ นี่ครับ พันเส้นข้าวปุ้น <laughs> ไส้เดือนหนีน้ำครับ เอ้ย หนีความแห้งแล้งนะครับ เพิ่นสิย้ายมาอยู่หม่องพื้นดินซุ่มๆ ทั้งๆมันก็สิเป็นที่สวนแห้ง ช่วงนี้น้ำ ฝนบ่ค่อยตกเนาะ ขี้เดือนมันก็จะออกย้ายมาอยู่หม่องพื้นที่ซุ่มๆจั่งซี้แหละครับ เห็นไหม หลายคัก มันนี่มืดแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยจะได้ไต่ไฟใส่แล้วมันนี่ เบิ่งดูครับ ไส้เดือน มีไว้จะได้ เอานี่ก่อน ตัวนึง เราต้องไส้เดือนหน่อย ไส้เดือนใหญ่ เบ็ดผมดวงหน่อยก็มีนะ นะครับ วิธีการหา มึงเนี่ย พี่น้อง มึงดูครับ ขี้เดือน โปรดครับ ขุดต่อกันครับ ขี้กระเดียนพี่น้องเนาะ <laughs> ขี้กระเดียน ขี้กระเดียน หนีไป ว้าย <laughs> โหดไปวะ โหดหลายคัก ขี้เดียนก็ได้ ดึงเอาครับ ดึงเอา เป็นเส้นๆ นี่ นี่เนาะ โหดบ่ ครับพี่น้อง หมายนี้นะ โดนแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย กองหญ้าเลย ปลาช่อน ปลาช่อน นี่ครับ ปลาช่อน โอ้ ไม้นี่ กัดดีขนาด ครับ มันปลดกันครับ เจอตัวอีกแล้วพี่น้อง เลี้ยงหลังเลย เลี้ยงหลัง โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว ช่อนครับช่อน เอ้ย โดนอีกครับมันหวานเหยื่อไส้เดือนครับ แผงฤทธิ์อีกแล้วครับ รู้สึกว่ามีดิ้นพี่น้อง เลี้ยงหลังครับเลี้ยงหลัง กัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว เขายากแต่เนาะหญ้าหก นี่ครับ หญ้าหกแห้งพี่น้องเอ้ย ใส่เขาในหญ้าเลย เอ้ยโดนนี่ครับมันหวาน โดนอีกครับโดนอีกเหยื่อไส้เดือนแผงฤทธิ์ เจอตัวอีกแล้วพี่น้องเจอตัวอีกแล้ว นี่ครับสวยครับตอนนี้งามอยู่งาม โอ้ยพี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ย ตกไปแล้วตกไปแล้ว สวยครับสวย โดนอีกแล้วพี่น้อง แป๊บเดียว ตายไว้ใช่ไหม ตายครับ <laughs> แต่ยังหาขออนุญาตปลดครับ เบิ่งเบ็ดหลังนี้พี่น้อง เบิ่งขั้นครับ คงนงเนาะ โดนบ่ครับเนี่ยเดี๋ยวนะลุ้นนะพี่น้อง โอ้ยโหลดไหม แต่ว่าดึงขั้นจนโกงเนาะ โหลดโอ้เสียดายพี่น้องเลย ไปครับไปลังไหม โดนนี่ครับโดนนี่แล้ว น้องโอ้ย กองยา โอ้ยลุดลุดลุด ลุดซะเนาะลุดซะเนาะ ไอ้ อีกหนึ่งโตครับ ปลดครับปลด โกงอีกแล้วพี่น้องโกงอีกแล้ว ถ้าลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น หลุดปะ แต่หมูกระตุกครับมิด หลุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยหยาหกลายพี่น้องเลย <laughs> โอ้ยเสียดาย โอ้หลุดแต่เสียดายเลยพี่น้องเลย เต็มโค้งเลย น่าจะตัวสวยอยู่เนาะ โอ้ขออนุญาตปลดก่อนครับ โดนตัวอีกแล้วพี่น้อง นั่น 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 เห็นไหมครับ เห็นตัวปะ ล่างล่างล่าง โอ้ นะครับ โดน โดน โดนแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้ หมานครับ ถืกดีครับ พี่น้องเอ้ย ไส้เดือนแผลงฤทธิ์ ไส้เดือนแผลงฤทธิ์ ปลดกันครับ นี่ก็เอาแล้วพี่น้อง เรียบร้อย เฮ้ย ก็ยังใส่ไปบ่โดน ตายแล้ว ทนาย กำลังความงามครับ สัมภพล ไปหลังใหม่ครับ โดนแล้วครับพี่น้อง โดนอีกแล้ว ใส่เบ็ดกลางคืนครับ ใส่เบ็ดกลางคืน โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว เอ้ย ครับ ตัวสวยๆ สวยๆ ไส้เดือน เอาดีครับ โดนอีกแล้วพี่น้อง โดนตัวอีกแล้ว ปลายังครับ ปลายัง ลุ้นลุ้นครับ ลุ้น โอ้ ขันหน่อย ปลดกันครับ ดูหลังนี่ครับ อันกงของน้อง ลุ้นครับ ลุ้นว่าอยู่ปะ โอ้ย เลือดติดไม้ แป๊บหนึ่งนะครับ กงซื่อๆ วะ ปลายังดึงลง บ่มีหยัง ดึงลงคือเอี่ยนนี่เนาะ น่าจะเป็นเอี่ยนน้อย เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ เดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง โอ้ย ตาย เอ้า ก็ยังใส่ไปบ่โดน ตัวสวยอยู่ครับ ทำงาน ทำงาน ก็มาสรุปผลงานตอนกลางคืนนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ เด็กตัว 3 6 9 10 11 ตัวพี่น้องเอ้ย กะประมาณโพดโลเนาะ มีแต่ไอช่อน กะเหยื่อไส้เดือน ก็จังมารอลุ้นนะครับเนาะ มื้ออื่นเช้าสิเป็นจั่งใดตอนนี้ก็ใส่เบ็ดกลางคืนเนาะ ใส่กว่าสิได้ใส่เบ็ดก็ประมาณ 2 ทุ่ม ใส่เสร็จแล้วก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่าก็ยามกลับมาเลยครับ ก็ยามเบ็ดตอนกลางคืนยังบ่เบิดสู่หลังอยู่ มื้ออื่นเช้าจังลุ้นเบิดสู่หลังเนาะครับเนาะ สิเป็นจั่งใด สำหรับมื้อนี้ ก็ นอนหลับฝันดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมโก้คนอีสานนะครับ ตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นช่วง เวลา ยามเบ็ดอีกเช่นเคยนะครับ ครับโดนแล้วครับโดนแล้ว
ตาม
รอบเช้าครับรอบเช้า
ใส่ไปแล้วกัน กูล้วนๆนี่มันคือบ่ยามเถอะ ใช่
ผลงานยากระปู
หอดมือนี่ตั้งให้กูเลย
นะครับโดนแล้วครับโดนแล้ว
ใจแน่
ถือว่าโดนแล้วแต่ว่า
แต่ว่าขาดหมอแบดนี่มันเบิดทางทำมาหา
บ่แม่นเบ็ดหักดอกไอ้นะ คืออะไรเด้อ
ยึดตีงแห้งได้สูตรเดียวกันได้เหมือนว่าสิถ่าย
บ่เจ้าไปเอาเลยเอาไปเอาเลยเจ้า
ว่าสิถ่ายคลิปหักเลยหักดีเลย โอ้ตัวไหน
แต่ก็สิจวด
หักหนักอยู่ว่าของใหม่
ใหญ่กว่าสะอันนี้
มันอยู่มันเห็ด
เออ
โอ้
นี่นะครับ
มัดสองรอบ
ผลงานเหยื่อปู ตัวงามตัวงาม ไอ้มันใส่เหยื่อปูแต่ว่าผมใส่ขี้กระเดียน
กำลังได้สามตัวในโลแล้วเว้ย
สามตัวหรอพี่
คืนได้สอง
อ๋อ โอเค
เป็น
ตัวใหญ่ปะ โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว เฮ้ยเหยื่อปู เหยื่อปูแพงฤทธิ์ แต่ก็ตัวงามครับตัวงาม
โอ้รุด
ตัวงามตัวงาม
เดือนเกียบรุด
โอ้วิธีผ่านรถแน่นอน
โอ้
ไปหาเหยื่อปูปะ
กัดเข้ามา นี่กูตัว เรื่องนี้ใช่ไหมได้ไปอยู่ได้ยิน
แต่ว่าก็อยากได้เอียนเนาะใส่ขี้กระเดียนก็ถือเอียน
มันคือโดดต้นตอน
ใส่ขี้กระเดียนให้เบื่อก็ก่อนมันจึงใส่ปูเนาะ
ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวของผมเป็นแดงของผม เพิ่งเห็นตัวเดียว หลังกงพี่น้องหลังกง หลังกงว่ามีหยัง กะปู กะปูตายแล้ว เปลี่ยนเหยื่อครับ โดนแล้วครับ อีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว เอ้ย โดนตัวครับ โดนตัว เอ๊บ สวยๆ ครับ สวยๆ หลังนี้รู้สึกว่าหยอบๆ เด้อพี่น้อง หยอบ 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 เอ้ย ของยาก ของยาก โอ้ย บิน บิน ปึ๊บ สั่นหน่อย สั่นหน่อย ทางนี้รู้สึกว่า โดนครับ โดน จะตายครับ ดังกงอีกแล้วพี่น้อง ถือปะเนาะ ว่านเพื่อนก็ยามเบ็ดรอบเดียว ก็เลยบ่ได้ถ่ายเหยื่อเนาะ ยามมันนะครับเมื่อคืน แต่ว่ามันดึก ใส่เบ็ดดึกโพด บ่ได้ถ่ายเหยื่อ มันก็ออกเช้าก็เลยบ่ค่อยถืก จักได้บ่เห็น ยายเอาไปปล่อยแล้วมั้ง ยายเอาไปปล่อยบ่จัก ยายเอาไปปล่อยบ่จัก มีคนเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับ เจอตัวอีกแล้วพี่น้อง เจอตัวอีกแล้ว โชว์ โชว์ครับ ของไหม รอด ช่อนครับ ช่อน เดี๋ยวขอปลดครับ ของครับแค่ หลังนี้ก็โดนอีกแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่าตายนะครับ นี่นะครับ ยามเบ็ดรอบเดียว เมื่อคืนมันดึก ก็หลายแต่ปลาตาย <laughs> แล้วก็หลุดเนาะ ม้วนหลุดเฮาก็บ่ได้เปลี่ยนเหยื่อ ก็ซั่นก็ตอนเช้าก็สิอาจจะโดนดีกว่านี้เนาะ ไปหลังใหม่ต่อครับ หลังต่อมาครับ โดนอีกครับ แต่ก็คือเก่าครับ ตาย <laughs> โป๊ด โดนอีกแล้วพี่น้อง ปลายังเนาะ ปลายัง หมกได้คำไม้เลย บ่คือเก่าเด้อ หมกหลาย ไม้นี่หกอะ ปลาหญ้าหลาย แต่ว่าหักปลาหักแน่นอนครับ แต่ว่าปลานี่จัดแน่ ก็มาพ้อดอกบัวครับ ก็บ่มีหยังครับ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ รู้สึกว่ามันงามดีนะครับ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเล่นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ยามเบ็ดก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับหมายใหม่ที่มาใส่นะครับเด้อ ก็เป็นคลองลอก รถจกลอกนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าปลาเดือดนะครับ ปลาเดือดดีอยู่ แต่หากว่ามีตัวใหญ่ครับ มีแต่ปลาค่อ ปลาค่อน้อย แต่ว่าก็ล้ำเบ็ดอยู่ หลังหนึ่งกับปลายหักไป ได้เวลากลับแล้วครับ ช่วงเช้า ยามเป็นช่วงเช้า เดี๋ยวจักหน่อยจะรวมยอดให้เบิ่งนะครับ ก็มากับพี่ชายนะครับ สองคนนะครับ ก็บ่รู้ว่าอ้ายชายเพิ่นได้หลายปานใดนะครับ ครับ ของที่มาใส่หมายใหม่เนาะ แต่ถ้าใส่กุ้ง แต่กุ้งหลาย ผลงาน
สองตัว
ผลงานอาจารย์ใหญ่ ตัวงามเนาะ กะปู
มาฮอน
ได้สองตัว แต่ในคุสงสัย แต่ในคุก็ได้อยู่ประมาณสามสี่ตัวอยู่เนาะครับเนาะ อ้ายชายเพิ่นก็รวมๆ กับประมาณ ได้อยู่ห้าหกตัว ประมาณนี้แหละ เจ็ดตัว แต่ของผมเนาะ ของผมถืกดีครับ เหยื่อไส้เดือน อ้ายเพิ่นใส่เหยื่อกะปู แต่ว่าผมใส่เหยื่อไส้เดือน ก็โตบ่ใหญ่คืออ้ายเพิ่น แต่ว่าหากถืกหลายครับ แต่ว่าถืกดี เมื่อคืนใส่ปุ๊บก็ยามกลับเลยนะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปเพียงแค่ส่ำนี้นะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวโก้คนอีสานก็ขอกราบลาครับ สวัสดีครับ